นี่เป็นคนน่าฮักแล้วก็ยังขยันอีกเนาะ <laughs> ส่วนแล้วพอดีพี่น้องเอ้ยทางน้องพัดแล้วเออน้องเตี้ยนี่ก็คือมาน้อยแท้เนาะ <laughs> ปันให้น้องพัดเบิดละบ่เหือแฮงนี่นะอุ้ยน่าฮักกะลีพี่น้องเอ้ยพี่สาวเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงเนาะกะสบายดีกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวนะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่าหลังจากแล้วข่าวแล้วน้ำทั้งบ่าวนะก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งน้องผู้หนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่บ้านขอนแต้พี่น้องเอ้ยเนาะมาครั้งแรกเฮาก็ได้ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อน้องหยังพี่น้องเอ้ยบ้านขอนแต้เมืองจำพรแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละก็ได้มาหาน้องเพิ่นมื้อนี้ก็เห็นทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดที่ทางห้องน้ำเนาะคือสิแม่นห้องน้ำพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็เพื่อบ่รักษาเสียเวลาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปรับเบิ่งรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบรรยากาศก็ลมๆในพี่น้องเอ้ย สองสาม วันผ่านมานี่คือมื้อนี้ก็ไคในจักหน่อยก็ลมอยู่มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่ามันก็มีแดดไงอ่านี่จะเป็นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้น้ำก๊อกเพิ่นสบายดีเด้อนะ
สบายดี
โอ้มีชื่อว่าจังใดเนาะนี่
น้องเตี้ย
น้องเตี้ยอ้ายก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> ใช้สาทางพี่ช้างน้องพัดบ่
เลย เดี๋ยวเพิ่นบ่อยู่เจ้าเพิ่นไปสายบ่เห็นเพิ่น
เพิ่นบ่อยู่เนาะ
เด้ย
อันนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบ่นาง
แม่นเพิ่นขึ้นห้องน้ำ
กำลังขุดเนาะ
เด้ย
โอ้ทางอ้ายก็มาครั้งแรกเด้ยังบ่ฮู้หยัง
อือฮึ
<laughs> คือทางน้องนี่ชื่อว่าจังใดก็
น้องเตี้ย
ชื่อน้องเตี้ยเนาะ
เด้ย
บัดนี้ล่ะกับน้องพัดนะผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องกัน
น้องเป็นเอื้อย
โอ้เจ้าเป็นเอื้อยน้องพัด
เด้ย
ทางน้องพัดเพิ่นไปไสนะ
เพิ่นบ่อยู่เจ้าเพิ่นไปไส
โอ้เพิ่นไปหน้าบ่ไปทางใด
เด้ยบ่เห็นเพิ่นเจ้าเพิ่นไปทางใด
อันนี้นี่สิเป็นเฮือนเจ้าบ่นะ
เด้ยเพิ่นน้อง
โอ้เนาะบ่หนาวบ่ลมพัดเมื่อคืนนี่
มันหนาวอยู่
<laughs> ลมเนาะบ้านเฮาก็ได้ลม
แม่นลมหนาวแฮง
แม่นแม่นน้ำสร้างก๊อกนี่เพิ่นเจาะแต่มื้อใดน้ำบาดาลนี่
เพิ่นเจอได้เป็นอาทิตย์
เจาะใหม่เนาะ
เดย
ตอนนี้นะกำลังขุดห้องน้ำเนาะทางนั้นเนาะ
เดยเพิ่นกำลังพูดนั่นเอง
อืมหากนมาลงมือขุดมื้อนี้บ่นะ
เดย
โอ้ ทางสร้างเพิ่นหาก็มาขุดพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวเช้ากับหยังเด้มื้อนี้
น้องกินถั่วไข่กับส้มผัก
โอ้แล้วคักแล้วบ่แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่
แล้วแล้ว
อืมได้หลายอยู่บ่ข้าวมานอยู่บ่
โอ้ยน้าน้องเวลานะได้ข่าวสิบสาวสาวๆนี่
เออได้บ่หลายนาบ่กว้างเนาะ
เด้อ แม่น
อืม นาบ่หลาย ในครอบครัวเรานี่มีจักคนพี่น้อง
อยู่ในเฮือนเนาะ
พ่อแม่ โดยเรือนเจ้านะ
อยู่สี่คนเอื้อยน้อง
อืม
รวมทั้งหมดเจ็ดคนแต่เพิ่นไปไปแล้ว
อืม คือทาง เอื้อยน้องนี่เพิ่นไปหาเงินบ่ไปทางใด
เพิ่นไปครอบครัวเพิ่น
โอ้ มีครอบมีครัวเบิดเนาะ
โดย
คิดว่าไปทำงานซะดอก
<laughs> เพิ่นไปนำครอบครัวเพิ่น
เออ โดยโดย คืออ้ายนี่ก็ยังบ่เคยมาก็ยังบ่รู้หยังแหน่
แม่น
ได้หยังกินก็ สิบ่อันนั้นดอกเนาะทางเรือนนี่ก็คนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ
แม่อยู่สี่คนเอื้อยน้อง
โดยโดย ผู้ใดซะน่ะน้องพัดบ่ผู้ใด
แม่นน้องแพท
โอ้ สิเป็นน้องสาวของเจ้าเนาะ
โดยน้องสาวของ
เออจั่งซั้นอ้ายก็สิขอตัวไปลมนำน้องเพิ่นก่อนเด้อนางเด้อ
โดยโดย
โดยขอบใจหลายๆเนาะมือขุดมื้อนี้บ่นะ
แม่นเพิ่นพูดว่าเสาร์นี้
โดย เออสบายดีนี่ได้ลืมเลยเนาะ
โดยสบายดี น้องก็เลย
<laughs> มา มาพ้อกันครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
โดย
เราก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อ
มือลองมือ อืม เอ๊บอุ้ยมันอาจจะได้เห็นนะล่ะ
ยังบ่เคยจักเทื่อแล้วว่ะ พี่น้อง <laughs> บ่เคยก็เคยเอานี่แหละ ใครอยู่อากาศมันเย็นมันหนาวเราส่วนก็บ่เมื่อยง่าย เพราะว่าอากาศมันก็ บ่ค่อยร้อนปานใด ร้อนหนาวพู้นแหละพอดีออกกำลังกายนะ
นี่ได้น้องพัดเมื่อยบ่ เมื่อยอยู่ <laughs> หันใจหมอกเลยดิ
นี่เพิ่นคูณนี่เพิ่นพอแล้วบ่นี่เนาะทางนี้
มาคู่คือกันได้ข่อยก็ได้
อืม
พอได้มั้งพอสูงแล้ว เมื่อยขึ้นมาล่ะเอ้ย
ดิน <laughs>
มาแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นเมื่อยเพิ่นว่า หอบไว้เพิ่นว่าหอบผืดไว้ ไปหอบไว้
บ่ไหวแล้วส่วนเสียมส่วนมันเป็นจั่งใด น้องพัดแล้วเมื่อยแล้ววะยังอ่อนอยู่นี่แกยังบวมอยู่เนาะ
อ่อนคักกะลิ
แม่น
เคยอยู่ว่าลองขุดกลุ่มนี้ล่ะ
ครั้งแรกบ่
แม่
ลองลงเลย
ลุงเลย
อ้าวคือขึ้นมาไว้ได้จะได้จักสวด
สองสามเทื่อ
สองคำสวด
ก็พอดีแล้วแล้วก็ส่วนเบิดพอดีเด้ระบาแล้วอ่าวแล้วกำลังสิขุดอีก
อ้าวหรือละบ่าว
เอาเอา
อ้าวว่าคุณน้องพ่อจะบ่
อ่าว
แม่
เอาใส่พอ
น้องชายพ่อแล้วเรายันกล้องแต่แห้งหุบมาสามันเราเจ้ามาต้องย่านเราเจ้าเจ้ามาอยากดังวะเข้ากล้องเลย
เออเดี๋ยวก็สิ้นเลยเนาะ
เพิ่นอายุจักปีแล้วล่ะ
ไอ้กงเดี๋ยวก็สิ้น
ตอนนี้กำลังขุดพี่น้องเอ้ยก็ไว้อยู่ทางเพิ่นนี่ก็ได้เนาะอันนี้นี่เท่าใดเด้ขนาดนี่เนาะสองเมตรคูณสองวะสองคูณสองแม่น
ทางทางนี้สองเมตรทางนั้นสองเมตร
โอ้สองเมตรสอง
ตัวนี้สองเมตรตัวนี้สองเมตรห้า
สอง สองคูณสองเมตรห้าสิบเนาะสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ยเนาะบริเวณทั้ง
เพื่อนกะบ่มีหยังหลายฮักกันค่ะ
พื้นที่ที่ว่าสิจะตั้งห้องน้ำนะ
ดีใจนะทางน้องพัดเด้ออยู่ห้องน้ำห้องในเนาะเฮียมกเพิ่นกำลังสั่งอุปกรณ์เนี่ยเพิ่นจะมกเพิ่นสั่งอุปกรณ์ที่มาในห้องน้ำให้เจ้าเพิ่นเวรแถวนี้มันมีบ่มีขายบ่ถ้าอยู่แถวใกล้
หลักสามบ่
รักษาบ่
แม่นกายรักษาขึ้นไป
โอ้แต่ในบ้านนี่บ่มี
บ่
โอ้สามกละเวอยู่บ้านโนนยาง
ห้าน
เอ้บ้านโนนยางห้างเจเตี้ยเพิ่น
ห้านอุปกรณ์ก่อสร้างพุ่นแหละเนาะ
ได้ยังไว้เลี้ยงสร้างของเว้นมันก็ได้
ยังบ่ได้อะ
ยังบ่ได้ยังแกงหรือไม่ทงสู้แล้วกินก็ได้เนาะ
<laughs>
ก็บ่ฮู้นะ
เออใครดอกสร้างก็ไอ้คนเจ้าของเนาะล่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่นั่นดอก
กิน กินแกงหน่อไม้ก็ได้ดอกแต่ว่า
เพื่อนสร้างก็อยู่นี่แล้วว่ะเพื่อนสร้างก็พี่น้องเดียวกันมีหยังก็กินน้ำกันเนาะล่ะเนาะมันสั้นมันสิโกโก้จะได้ล่ะเด้อเด้อมื้อหน้ามื้อแรกสิแวะมาใหม่เนาะดีใจนำเด้อ
อ้าวอ้าว
นะสวัสดี
ก็ยังดีทอนมันอ่อนแน่
ไปก็เด้อผู้บ่าวคุณไอ้นั่นเด้อ
เออ <laughs> เนาะเราอายกล้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ติเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นมาลบน้ำน้องพัดก่อนเฮากะพี่น้องเอ้ยเฮากะมาครั้งแรกเด้นี่ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงโอ้ตัวจริงเพิ่นก็งามเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อายุจักปีน้องล่ะ
สิบแปดแหละ
โอ้ทั้งน้องเตี้ยเพิ่นนี่ได้อายุเท่าไหร่
เก้าเก้าเอ็ดเก้าสองวันนี้
โอ้แต่เพิ่นสิ น้อยกว่าทั้งน้องพัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องพัดนี่ก็ติดกันอายุติดกันเลยบ่พี่พี่น้องติดกันบ่
บ่มีอีกเอื้อยเพิ่นผู้หนึ่งแต่ละคนเพิ่นมีน้องอีกนะ
โอ
อยากได้
้
มาน้องครับ
โดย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 คือทางลาวนี่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์บ่ทางเอื้อยเตี้ยเจ้านะ
แม่น
เป็นพยาธิพะเยาเนี่ยเนาะ
โดย
โอ้น่ารู้ตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือทางน้องพัดก็สิใหญ่กว่าหั้นนะ
โดย
<laughs> ว่าแล้วก็โตเป็นสาวกว่าทั้งเอื้อยเตี้ยเนาะเอื้อยเตี้ยเพิ่นเป็นเป็นพี่สาวอยู่หั้นแต่ว่าบ่ค่อยใหญ่
โดย แม่น
แล้วก็คนบ่สมบูรณ์คือว่าเนี่ยเนาะอ่ากินข้าวกินน้ำกับหยังล่ะมื้อนี้
สาวๆกินส้มผัก
โอ้กินสมแต่เช้าแท้ <laughs> ทางห้องน้ำนี่หากะลงมือขุดมื้อนี้บ่นะ
แม่นเพิ่นพูดว่าสาวนี่
โดยข้าวน้ำทั้งไร่ทั้งนานี่คือสิแล้วสำเร็จแล้วเนาะ
แม่นแล้วแล้ว
เป็นจั่งใดได้หลายอยู่บ่
<laughs> ได้ข้าวสบายเปล่า
โอ้บ่พอกินเด้นี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าแต่นี่ไปหาเดือนหกนี่ก็อยากเบิดแล้วซาวนี่เนาะ
แม่นว่าลงหน้าก็หมดแหละ
เห็นได้ซะซื้อกินบ่นะ
แม่นซื้อกินแล้วก็ไปหายืมกินนำหมู่
โอ้ยืมแล้วก็ใช้หมู่ก็มันก็เลยได้น้อยคือเก่าได้เนาะ
แม่น
คือนาบ่กว้างบ่นางเป็นจั่งใด
หน้าก็มันก็กว้างเติบแต่มันเป็นนาโขง
โอ
น้องเฮ็ดก็แบบ
้
บ่ค่อยมีปุ๋ยใส่แล้วนะมันก็บ่เป็น
นาบ่งามเด้นาโคกเนาะบ่คือนาอ่างนาทามเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
ทางนาน้องเรานี่ก็ได้โอ้คิดว่านาอ่างนาทามก็สิได้อยู่ดอกเพราะว่านาโคกพี่น้องเอ้ยนาโคกขี้กระต่ายใช่ไหมจัก <laughs> มื้อนี้นี่ลากลับมาเฮ็ดห้องน้ำในบ้านเรานี่เนาะทางเฮือนเรานี่
โดย
ทางครอบทางครัวของน้องพัดพี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องพัดนี่เรียนจบห้องไหนนะ
ปสาม
ปสามโอ้
บ่จบปห้าจ้ะ
ย้อนบ่มีเงินมีคำนี่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่าบ้านเรามันก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยทุนการศึกษานี่ก็ยาก
แม่น
หนึ่งมาก็ครอบครัวก็ขาดเขินเนาะ
โดย
เพราะว่าทางลาวนี่ก็เรียนจบปสาม <laughs> อย่างขี้ร้ายก็จบปห้าก็ยังใครอยู่เด้เนาะอ่านเป็นอยู่ติ
แม่น
โอ้
อ่านได้เขียนออกอยู่
นี่ก็เอาละหั้นก็ได้บ่ลื่นกันดอกกับผู้จบอันมัธยมก็ได้คันว่าอ่านได้เขียนออกแล้วก็ได้ทางครอบครัวนี่อยู่กับแม่บ่คุมื้อนี้
อยู่กับน้องกับพ่อ
โอ้แม่เด้
แม่เพิ่นเสียแต่โดน
โอ้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
โดย
โดยโดยเสียใจนำเนาะนี่ก็ได้
โดย
เพิ่นไปดีแล้วล่ะ
โดย
อยู่กันกับพ่อกับน้องกับอันนี้เนาะนี่เนาะกับเอื้อย
แม่นอยู่กับน้องพ่อเพิ่นเอาเมียอยู่บ้าน
โดยคือเมื่อกี้นี่น่ะยายบ่ซะผู้ใด
แม่นจ้ะ
โอ้ โอ้ทางพ่อน้องนี่เอาเอาเมียใหม่แล้ว
แม่
อืมก็เลยอยู่กับเอื้อยเตี้ยเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่แล้วก็น้องสองคน
โดยผู้หญิงผู้ชายน้องน่ะ
ผู้ชายชายสองหญิงสอง
โอ้
สี่คนอยู่เรือน
โดยโดยอยู่สี่คนนะพากันหากินหาอยู่เองแน่นี่เนาะ
โดย
ก็ยากแน่แหละเป็นกำลังใจให้ทางเฮาก็ได้เฮ็ดได้สู้ๆไปแหละนางเอ้ยก็ยังดีอยู่เนาะมีห้องน้ำห้องในมีน้ำก๊อกใช้แล้วตอนนี้ก็ได้ก็ถือว่าก็เบาบางไปแน่เนาะ
โดย โดย แม่
ดีใจนำทั้งอ้ายก็ได้นะสำหรับมาเฮานี้แล้วก็ทั้งอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเลยนางเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเบิ่งทางเฮาก็มีของขวัญให้ทั้งน้องพัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ซื้อของก็สิเอาปัจจัยให้เล็กๆน้อยๆเนาะพอได้น้องเพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินสู่สร้างกินเนาะนะ
โดย โดย ขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อ
โดย โดย
ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีขอบมกขอบใจหลายๆ
โดยนะมื้อหน้ามื้อในพ้อกันใหม่เด้อน้องพัดเด้อ
โดย
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สิได้ขอตัวลากลับทั้งน้องเพิ่นแล้วเพราะว่าโดนพอสมควรนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าอากาศมันก็หนาวๆลมๆแน่ <laughs> เพราะว่าลมพัดแน่มื้อนี้ สองสามวันมานี่เป็นได้กลางค่ำกลางคืนหนาวอยู่บ่
แม่น หนาวอยู่
เพราะว่าทั้งเฮือนเพิ่นนี่ก็พากระตาดเนาะ
แม่น ลมพัด
แม่นผาไม้ผาโอ้ยเก่งมันลมเข้าพี่น้องเอ้ยก็หนาวนั่นแหละเนาะนะทางท่านก็อ้ายก็จะได้ขอตัวกลับเด้อนางเด้อโดยสบายดี
สบายดี